เอ้ยอย่าเลย
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
ครั้งที่แล้วเรียกบอสจะสะดุ้งไปทีนะ
เออใจคอไม่ดีใจคอไม่ดี
อืม อ่ะ
อย่าโอเคยังครับ
แป๊บนึงครับยังครับยังครับ
หายัง
พร้อมแล้วบอกนะ
พร้อมก็ได้ครับ
นี่เรา อ้าวโอเค
ครับผม ยินดีกับชัยชนะของคมอาวุธด้วยครับปรบมือดังๆหน่อย โอ้โหนะวันนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นอีกไฟล์หนึ่งที่ลุ้นกันใจหายใจคว่ำเหมือนกันว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านเพราะว่าคู่ชกอันตรายมาก
ครับ
การเตรียมพร้อมก่อนนะฮะไฟล์นี้คมอาวุธเตรียมพร้อมนานขนาดไหน
ก็เตรียมพร้อมมาประมาณสองเดือนได้ครับสองเดือนเต็มๆเลยครับ
ประมาณสองเดือนหลังจากที่รู้ว่าต้องเจอคนนี้
ใช่ครับ ก็มีซ้อมมาก่อนหน้านั้นแล้วแล้วพอรู้ปุ๊บก็อัดมาสองเดือนเต็มแล้ว
เจอจากคนนี้รู้สึกไงบ้าง
ก็ก็ดีใจครับที่ได้ชกกับแบบมวยระดับนี้ครับก็ก็ดีใจที่ได้ชกกันครับ
ทำการบ้านหนักไหม
ก็มีทำมาเยอะพอสมควรครับ
นะฮะ ก็ก็ศึกษาเข้ามาจุดอ่อนจุดแข็ง
ก็ศึกษาครับศึกษา
นะฮะเพราะว่าสังเกตดูว่าทางคมอาวุธเนี่ยพยายามที่จะเน้นเจาะยางแล้วก็การ์ดนี่ขึ้นการ์ดสูงมากเลยต้องมาแบบนั้น
ใช่ครับเพราะ ตั้งตั้งแบบวางแผนมาไว้อย่างนั้นแล้วครับ
นะฮะ แล้วยกแรกออกมาทำได้อย่างที่เราต้องการไหม
คิดว่าได้นะครับเพราะว่าเราเราเก็บอาวุธหมัดได้ทุกดอกเลยครับ
อ่าฮะพยายามต่อยไปต่อยมาติดการ์ดหมดข้ามหัวไปบ้าง
ใช่ใช่ ใช่ครับมันจะโดนในแถวพวกนี้ครับ
อ่าฮะ มึนไหม
มีมียกสามที่หมื่นครับ
มียกสามที่มึนแต่ว่ายกหนึ่งยกสองนี่ยังยังอยู่ในการควบคุมของเรา
ไหว ยังยังไหวครับ
เราสังเกตว่าคือเราจะเน้นเตะเจาะยางปั้งปั้งปั้งมาเรื่อยๆ
ครับ
เห็นเขามีอาการบ้างไหม
ก็เห็นเขาช้าลงบ้างครับยกสองยกสามก็เห็นช้าลงบ้าง
แสดงว่าได้ผล
ก็ได้ได้ผลครับ
แล้วก็หมัดเปี้ยงเข้าไป
ครับ
ได้ลูกหนักกว่า
ใช่ครับ
ผ่านไปสองยกมั่นใจว่าชนะอย่าง
มั่นใจว่าชนะครับ
อ่า ยกสามเกิดอะไรขึ้น
ยกสามมีจังหวะที่แบบแบบเขารวมหมัดมาแล้วมันมันตาลายนิดนึงครับแบบมึนมึนนิดหน่อย <laughs> เลยถอยมาตั้งหลักแบบตั้งสตินิดนึงครับ
อ่าฮะอ่าฮะ เหมือนยกสามเขาเขาก็พยายามที่จะจะน็อกเราให้ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่เราก็
เราก็รู้ครับเราก็เลยแบบตั้งหลักแล้วก็เข้าไปใหม่ครับ
อ่าฮะ
ไม่ไม่อยากถอยให้เขาได้ใจครับ
ก็ แต่ว่าเราก็เน้นเน้นการปล้ำตีมากขึ้นตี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 ได้ตลอดเลย
ใช่ครับ
นะฮะ ชกครบสามยก มั่นใจและชนะแน่นอน
มั่นใจครับเพราะว่าหนึ่งสองผมคิดว่าผมได้เยอะครับ
แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับผมภาพรวมนะฮะในการชกในไฟล์นี้คมอาวุธมองยังไงฮะคือถ้าให้คะแนนเต็มสิบเราให้เท่าไหร่
สัก สักแปดแล้วกันครับ
ให้สักแปด
เพราะว่ายกสามยังยังยังรวมอยู่ครับ
อือหือ
ยังยังยังอาวุธช้าอยู่ครับ
อืมสิ่งที่ต้องเรากลับไปแก้ไขเราจะต้องแก้อะไรอีก
ก็หลายลูกครับก็มีแบบลูกแบบ footwork ลูกอะไรออกอาวุธเป็นชุดอะไรมาเนี่ยครับ แต่ว่าลูกอื่นน่าจะได้แล้ว
อ่าฮะครับผมของคมอาวุธนี่ชกวันลุมพินีนี่มากี่ครั้งแล้วฮะสถิติ
แปดครั้งแล้ว
ชอ่าชกมาแปดครั้งชนะกี่ครั้ง
ชนะไฟต์นี้ไฟต์ที่หกแล้วครับแล้วก็แพ้สองครั้ง
อ่าฮะนะครับผมจากสอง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 ไฟท์ที่ที่แพ้เนี่ยเราคิดว่าปีหน้าเรามีโอกาสที่จะได้ตามไปจัดการนะเขาไหม
ไม่แน่ใจครับ แต่ถ้าเจอใครก็ได้ครับ
เจอเจอใครก็ได้นะครับผมนะเอ่อพูดถึงว่าเจอใครก็ได้เนี่ยนะฮะในในปีหน้าเนี่ยนะฮะเป้าหมายของคมอาวุธคือไง
ก็อยากจะเจอตัวเก่งๆขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เก็บฟอร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับแล้วก็เป้าหมายก็เป็นสัญญาวันใหญ่นะครับ
อือหือแต่ว่าตอนนี้จะว่าไปแล้วเนี่ยเรื่องของสัญญายังไม่ถือว่าพร้อมซะทีเดียว
ยังไม่พร้อมครับ
นะฮะแต่ว่าปีหน้าค่อยไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ
ไปเรื่อยๆครับ
สร้างฟอร์มทำฟอร์มไปก่อนแล้วก็มีโอกาสอืมสัญญาต้องเป็นของเราไม่น่าจะเกินปีหน้าเนี่ย
ว่าเป็นงั้นครับ
นะฮะเออนะครับ
เอ่อเหมือนคนในโลกโซเชียลนะเราต้องถามมาเขาเขาตั้งข้อสังเกตมาเหมือนว่าเราเราโดนหมัดเยอะเอาจริงๆแล้วมันมันโดนหมัดหนักๆแรงๆนี่มันมากน้อยขนาดไหนครับ
ส่วนมากมันก็ติดแขนครับแล้วก็ติดแถวพวกเนี้ยครับมันไม่โดนแบบจุดโฟกัสประมาณเนี้ยครับ
มันโดนโฟกัสคือมันถากซะมากกว่า
ใช่ใช่ครับ
ก็คืออ่ะภาพที่เห็นกับความรู้สึกที่มันเป็นคือมันอาจจะไม่ไม่ไม่เหมือนกัน
ผมคิดว่าโดนท่อนแขนน่าจะเยอะกว่ามั้งครับเพราะว่า
ก็เลยดู
มันรู้สึกแบบโดนแขนมากกว่า
อ๋อโดนแขนเอานี่จริงๆเราเขาหนักไหมหมัดเขาหนักไหม
หนักครับ
หนักมากเลยไหม
หนักแต่ว่ามันมันยังไม่โดนจุดโฟกัสครับมันก็เลยเป็นทนได้ครับ
โดน แล้วตลอดเกมนี้มีโดนหนักๆแรงๆแบบร้อยเปอร์เซ็นต์สักกี่หมัดครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับแต่น่ายกสามน่าจะโดนประมาณหมัดสองหมัดนี่แหละ
หมัดสองหมัดนะอันนั้นคือเต็มที่ที่แบบหนักๆแรงๆนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าหมัดอื่นก็ยังทนได้ครับ
อืม
อืม
ครับ
นะครับอ่ะท้ายนี้คงต้องฝากถึงแฟนคลับของทางคมวุฒิหน่อยละคุณอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
ก็ฝากถึงแฟนคลับครับไฟต์นี้ผมทำได้แล้วครับก็เห็นในคอมเมนต์บอกว่าเจอนักมวยรัสเซียก็มีแต่แพ้น็อกแพ้น็อกไฟต์นี้ผมพิสูจน์ว่าชนะได้แล้วครับ
นะครับผมโอเคขอให้โชคดีครับ
ครับผม
เฮ้ยไปไหนสจจะไปไหน